นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธรรมะสวัสดีครับ สุขใดๆก็ไม่สุขเท่า สุขจากใจที่สงบ ไม่ยึด ไม่หลง ในความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบาย ไร้ความกังวลจากความทุกข์ใดๆ นั่นคือสาระสำคัญของธรรมะสอนใจ การปล่อยวาง ซึ่งมาจากความคิด